บอกเรื่องพวกนี้ได้เพราะอะไร ปัจจุบัน ถ้าไม่อยู่กับปัจจุบัน เราจะตีความหมายอะไรไปตาม ไม่กล้าอะไรทั้งนั้นเลย พออยู่กับปัจจุบันจริงๆตรงนี้เราจะเอาเรื่อง อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา อันนี้ไม่ใช่ แล้วพอเราอยู่ปัจจุบันปุ๊บแล้วเราโฟกัสเรื่องนี้ ค่อยๆเห็นมันค่อยๆมา มันทำให้เกิดอะไร ปัญญา มันเลยไม่มีใครคำไม่มีอะไรนะคำว่าใบปริญญานั่นปริญญานี่มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ สร้างกันขึ้นมา ว่าต้องอย่างนี้เป็นหลักสูตรนั้นอันนั้นดีสุดอันนี้ดีสุดใครเป็นคนสร้างมนุษย์ ก็คือคนเหมือนกับเรานี่แหละตีกรอบ ให้เราตีขีดบันไดให้เราปีนขึ้นไปแต่จริงๆแล้วปัญญาคือ อยู่กับตรงนี้เดี๋ยวมัน ฟึบมาเองแล้วเราก็อ๋อมันน่าจะเป็นแบบนี้แล้วมันเชื่อมต่อกันเองแบบอัตโนมัติ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นความรู้มันมีประโยชน์หมดแหละทั้ง IQ EQ และ SQ เพราะฉะนั้นพอคุณฉลาดทางด้านจิตวิญญาณคือ SQ คุณจะฉลาดทางด้าน EQ เป็นลำดับ และ IQ มันมาเอง คราวนี้เรียน IQ ง่ายละพวก IQ ต่างๆนะครับอันนี้ก็เลยผมเลยบอกว่ามันสำคัญเพราะอันนี้คือแก่น มันคือแก่นของทุกเรื่อง นะครับผมถึงบอกว่า พระพุทธเจ้ายังทันสมัยอยู่ สิ่งที่เราเรียนตรงนี้หรือเราเรียนรู้มา ทันสมัยหมดอยู่ที่ว่าคนที่เขาเผยแพร่หรืออะไรเขาใช้ศัพท์อะไร เขาใช้คำพูดแบบไหนแล้วเราจะไปในรูปแบบทิศทางแบบไหนแค่นั้นเองนะครับแต่สุดท้ายแก่นที่พูดมันก็อยู่ในแก่นเดียวกัน แล้วเราตีความแบบไหนนั่นแหละอีกเรื่องหนึ่ง ตรงนี้นะ คราวนี้ มองถึงบุญที่เรามีไม่ใช่มองบาปหรือกรรม ที่เราเป็น ถ้าบอกว่าเนี่ยฉันเป็นแบบนี้เพราะบาปกรรมชาติที่แล้ว ก็อย่าไปมองมันสิ มาโฟกัสที่ บุญที่เรามีตอนนี้ เคยขอบคุณบุญที่เรามีไหมที่เกิดมาปากไม่แหว่งเพดานไม่โหว่ยังครบ32ได้เรียนจบ ได้ทำงาน มีมือมีเท้าครบ มีบุญตรงนี้มีทุนละ ไม่ใช่ไม่มีทุนนะนี่คือทุนของเรา ต่อยอดไปดีครับทำใกล้ๆก่อนต่อยอดบุญใกล้ๆแค่นั้นเองถ้าคุณเชื่อเรื่องบาปบุญ เอามันมาให้เป็นประโยชน์ กับตัวเราเอง นะครับ ต่อมาคราวนี้ วิธีจริงๆคุณต้องทำยังไง สมมุติ มันอยู่ที่คุณมอง อันนี้คือดวงตา คุณมอง ถ้าคุณมองแบบขาด คุณมองแบบขาด มันจะเป็นอะไร กรรม ทุกอย่างเป็นเวรเป็นกรรมไปหมด แต่ถ้าคุณมองแบบมั่งมี ว่าคุณมี ทำอะไรก็ โอ้โห คนนี้มีบุญดี ทำบุญมาดีเนาะ ดวงดีเนาะ นี่คือบุญ บุญจริงๆมันอยู่ที่ ก็ตัวคุณมองแบบไหน ใช่ไหม ผมบอกแล้วคนพิการเขายังเหมือนมีมากกว่า 32 ด้วยซ้ำบางที มันอยู่ที่เขามองและเขาใช้บุญที่เขามีเนี่ย แล้วเขาต่อยอดไหม แต่ถ้าบางคนก็คือบอกโอ้เพราะเวรกรรมทำให้เกิดมาพิการต้องนอนรอตลอด แต่มันมีนะคนที่ไม่พร้อม แต่ไปพุ่งทะยานเลย มันอยู่ที่มุมมองของคุณ นี่คือเรื่องของกรรมแล้วก็บุญ มันจะค่อยๆ ค่อยๆสื่อสารกับเรา เราค่อยๆอยู่กับปัจจุบันจริงๆ แล้วเราค่อยๆมาเรียนรู้ใหม่สิ ตีความใหม่สิ ที่เคยบอกให้ท่องจำ ไม่ได้ผิด แต่เรายังไม่เข้าใจ เดี๋ยวมาเรื่องนี้กัน ถามว่า อ้าว แล้วที่เรียนรู้มาก่อนหน้านี้เนี่ย ผิดไหม ผมก็บอกไม่ผิด แต่เราเนี่ยเข้าใจนะ แต่เข้าใจแบบจำไว้ก่อน จำเอาไว้ก่อน มันยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ในทุกๆเรื่องที่คุณเหมือนกับที่คุณเรียนกับผมอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือผมเป็นครูสอน คุณเรียน ผมให้ คุณเอาคืน ไม่ได้เป็นตัวคุณจริงๆ การเรียนของคุณก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนเรียนประถมแล้ว เพราะอะไร เรียนไปแล้วไม่ได้ใช้ ใครที่ไม่ได้ใช้ก็ลืม ก็คืนอาจารย์ที่เขาชอบบอกไง เรียนไปแล้วก็คืนไปหมดแล้ว ภาษาอังกฤษคืนไปหมดแล้วเคยเรียน เพราะมันไม่ได้ใช้ ผมถึงบอกว่ามันจะเป็นตัวคุณ ก็ต่อเมื่อคุณปฏิบัติ คุณลงเรียนแบบจริงจัง